เสื้อลูกไม้ค่ะ คุณลูกค้าสวัสดีนะคะเพนนีมาพร้อมกับเสื้อลูกไม้สีแดงค่ะ คุณลูกค้าเสื้อลูกไม้เนื้อทอขึ้นมาใหม่นะคะ เนื้อทอบางค่ะ สลับกับเทคนิคงาน ปักลงผ้าตะข่ายนะคะ แทรกด้วยทิมนะคะ คอทรงคอกลมนะคะ เป็นทิมกราฟิกนะคะทรงคอทิมกราฟิกนะคะ นี่นะคะตัดสลับกันนะคะ เนื้อทอบางสลับกับการงานปักเนื้อ งานปักลูกไม้ลงบนผ้าตะข่ายอะค่ะ คุณลูกค้า มีการเย็บเชิงช่วงชายเสื้อด้วยนะคะ ด้านหลังมีซิปให้นะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังมีซิปให้นะคะ เพนนีใส่ไซส์ L อกสี่สิบนะคะ เพนนีอกจริงสามสิบสามนะคะ คุณลูกค้า สะโพกอยู่ที่สี่สิบสี่ค่ะ ความยาวอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นิ้วเลยนะคะ คุณลูกค้า ใส่แมทคู่กับกางเกงกระโปรงผ้าสิ้นใส่ได้ออกงานได้หลายงานเลยค่ะ คุณลูกค้างานกฐินงานบวชงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ งานทำบุญได้หมดค่ะ ทรงแขนนะคะจะเป็นทรงแขนพองนะคะ ปลายแขนสอบนะคะ คุณลูกค้าปลายแขนสอบนะคะ ด้านหลังของช่วงแขนนะคะ เป็นกระดุมปลดได้จริงนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะปลดได้จริงนะคะ ดูลายผ้านะคะ งานปัก มียกเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะพี่นีใส่สีแดงนะคะ รุ่นนี้ทำมาสามสีนะคะ รหัสหกเก้าสองห้าสองนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้รหัสหกเก้าสองห้าสองนะคะ มีสามสีนะคะ สีที่พี่นีใส่นี่คือสีแดงนะคะ อกสี่สิบ สีเขียวค่ะ สีเขียวนี้ก็อกสี่สิบนะคะ มีซิปหลังนะคะ สีฟ้าอมเทานะคะ คุณลูกค้า อกสี่สิบนะคะ มีทั้งหมด สี่ไซส์นะคะ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และสี่สิบหกค่ะ คุณลูกค้า ช่วงคอนะคะ คุณลูกค้าที่ที่บอกว่าแต่งทิมนะคะ ทิมกราฟิกอะค่ะ คุณลูกค้า อันนี้ผ้าลูกไม้เนี่ยทอ ทอแบบ สลับกันเย็บเป็นเชิงนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ งาน งานปักพิเศษอะค่ะ เนื้อเนื้อไม่หนา ผ้าลูกไม้ที่เนื้อไม่หนาเนี่ยทำให้เราใส่แล้วสบายตัวนะคะ คุณลูกค้าไม่อึดอัดไม่เทอะทะนะคะ ระบายอากาศได้ค่ะ ซับในเป็นผ้าชีฟองนะคะ มีซิปหลังให้นะคะ สวมใส่ง่ายนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็เป็น เส้น ทิมนะคะ คุณลูกค้า มีสามสีนะคะ รหัส หกเก้าสองห้าสอง นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเรื่องไซส์ได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ รหัส หกเก้าสองห้าสอง นะคะ คุณลูกค้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการช้อปปิ้งนะคะ สวยจัดประหยัดทำไมคะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ